ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผม Somsri Chomtee เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้นแบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ก็วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด หกหก กระผมขออนุญาตกราบเรียนว่า สถานการณ์ของบ้านเมืองของพวกเราปัจจุบันนี้นั้นเป็นไปมาอย่างไร กระผมซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ซึ่งเข้ามาในสภาแห่งนี้ ก็เพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อน ทุกคนในประเทศไทยไม่ว่าในเขตของตัวเองหรือว่านอกเขต ผู้แทนทุกคนมีความ ผู้แทนทุกคน หน้าที่ก็ต้องมีความเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมของพี่น้องประชาชนซึ่งได้เลือกเข้ามา แต่ก็มีสสบางท่าน มีรัฐมนตรีบางคน ลืมตน เมื่อตอนไปหาเสียงก็ เป็นอีกแบบหนึ่ง หาเสียงมาแล้วเมื่อได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีก็ เปลี่ยนแปลงอีกเป็นคนละคน ท่านท่านครับ ปัญหาของเราทุกวันนี้ ตามที่ผมนั่งดูตลอดเวลานั้น ก็เกี่ยวกับเงินดิจิตอลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าวันไหนก็มีแต่ข่าวนี้ ซึ่งไม่ไม่ไม่ไปข่าวไหนเลยท่านประธานที่เคารพ ข่าวอื่นนั้นเกิดขึ้นไม่ได้เลย เกิดเฉพาะเงินดิจิตอลนายกรัฐมนตรีเท่านั้นอ่ะ พูดอย่างนั้นแหละแต่ละวันก็เปลี่ยนพรุ่งนี้เปลี่ยนอีกพรุ่งนี้เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกผมเลยขี้เกียจฟังท่านประธานที่เคารพครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ว่าความไร้สาระของของเนื้อเรื่องอ่ะ มันทำให้ประเทศชาติฉิบหายไววอดได้ท่านประธานที่เคารพครับเงินเกือบ หกแสนล้านบาทเนี่ย ต้องกู้ รัฐบาลไม่มีไม่มีจ่ายหรอกท่านประธานที่เคารพก็กู้ทางนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้ติดหนี้ลบอยู่ที่ สิบล้านล้านบาทละ ก็ผมคิดว่าคงไม่จำเป็นนะท่านประธานที่เคารพบอกฝากท่านนายกด้วยผมทนไม่ไหวแล้ว ยุติโครงการนี้เถอะ หลายฝ่ายนักวิชาการและหลายคนไม่เห็นด้วย เพราะจะทำให้ประเทศชาติติดลบ นักการธนาคารเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่ท่านนายกก็ฝืนดันทุรังอยู่นั่นแหละ ก็ดันทุรังเพื่อไปสู่ว่า มันไปต่อไม่ได้แล้วก็จะมาอ้างประชาชนว่า พรรคเพื่อไทย เดินสุดทางแล้วเดินสุดซอยแล้วแต่มันไปไม่ได้ไปติดกำแพง ไม่รู้จะว่ายังไงนี่คือ เหตุผลที่เพื่อไทยต้องมาต้อง ต้องหาวิธีให้เหตุผลมาแก้ตัวกับพี่น้องประชาชน ที่จริงก็ทำไม่ได้แต่ต้นนะท่านประธานที่เคารพครับเขาก็คิดพรรคเพื่อไทยแต่ก็หาเสียง อย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนเลือกตั้งเพื่อไทยมาก็เพื่อ เลือกตั้งเพื่อไทยมาเพราะ นโยบายนี้ที่พี่น้องประชาชนจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท ทั้งทั้งที่รู้ว่าจะทำไม่ทำลำบากเหมือนเข็นของคุณภูเขาทำไม่ได้แต่ก็พยายามดันทุรังหาเสียงไปจนได้เสียงขึ้นมาอย่างท่วมท้น แล้วตอนขณะนี้ก็ดิ้นรนนะท่านประธานที่เคารพครับไม่ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ทำพี่น้องประชาชนก็จะเหยียบ คือเหยียบหลายหลายหลายสิ่งหลายประการแล้ว แต่เหตุผลตรงนี้นะท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่เห็นด้วย ซึ่งประชาชนไม่จำเป็นเลยต้องต้องเอาไปแจกท่านเหล่านั้นท่านก็หากินได้แต่ว่าพอดูเศรษฐกิจมาดูว่าพี่น้องประชาชนจะทำงานมีอาชีพหรือเปล่า ขึ้นแรงงานเท่าไหร่และเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทผู้นายจ้างนั้นจะอยู่ได้ไหม มันต้องแก้ไขปัญหาท่านประธานที่เคารพครับ ไม่จำเป็นต้องไปแจกตังค์อ่ะเพราะพี่น้องประชาชนไม่ได้อดอยากเท่าไหร่แต่ว่าให้มีงานทำ นะดูแลพี่น้องประชาชน อย่างมีเหตุมีผล ค่าน้ำมันลดลงได้ไหมค่าอาหารลดลงได้ไหมควบคุมกันได้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยต้องดูตรงนี้ธรรมดาที่รัฐบาลต้องดูแลตรงนี้ ไม่ใช่รัฐบาลได้แจกตังค์อย่างเดียวอ่ะ รัฐบาลที่ก็ เงินหมื่นหนึ่งพี่น้องประชาชนเขาก็ได้หมื่น เกือบหมื่นอยู่แล้วต่อเดือนแล้วก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว นะ ซึ่งผม ผมไม่ได้ค้านค้านพี่น้องประชาชนนะแต่ว่า หาอาชีพให้พี่น้องประชาชน ตามที่ผมพูดนะท่านประธานนี่ครับ ดูแลการไปอยู่ดูแล การไปอยู่ให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย ปราบปรามยาเสพติดปราบปรามสวย เหล่านี้เป็นต้นนะต้องต้องมีหน้าที่ในรัฐบาลต้องมีหน้าที่ตรงนี้มากกว่าที่จะต้องตะบันแจกตังแจกตังแจกตังอย่างนั้นซึ่งไม่ซึ่งแต่ละวันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้นท่านประธานที่เคารพครับ คำว่านี้ผมขอบ่นแค่นี้ท่านประธานขอบคุณมากครับ